แต่จนเนี่ยหนึ่งแก่ละ
โอ้โหนี่เห็นชัดเลยอ่ะ
อันนี้สองแล้วเห็นไหม
อันนี้คือใบสอง
เนี่ยใช่นี่หนึ่ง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 แก่ละหนึ่งแก่ละ
แก่แล้ว แต่ใบสองก็จะน้อยกว่านี้
มาละ สองเดือนเองนะ ไม่ถึงสองเดือนนะ
อืม ที่คุยกันยังไม่ถึงนะ
ใช่ ไม่ถึงสองเดือน เนี่ยเร็วแล้วดูใบดิ ดูใบเทียบกับใบเก่าดิ
เออ
คนละเรื่องนะ
ชัดเจน
เนี่ย ดูดิ
ใบเก่ามันดูแบบ
อ่ะ
ค้ำมากอ่ะ
ดูดิ
อืม
ไอ้ค้ำมาถูกต้องเดี๋ยวมันก็ค้ำแบบนี้ แต่ดูลักษณะของใบต่างกันนะ
ใช่
ใหญ่เล็กต่างกัน
ขนาดขนาดของ
อืม
ใช่
ใบ
ใช่ ต่าง เนี่ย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 เริ่มมาละ เนี่ย
พี่แอนอันนี้ต้นกี่ปีอ่ะ
อืม อันนี้น่าจะประมาณสักสิบ
สิบใช่ไหม
สิบ
ก็พร้อมที่จะออกลูกแล้ว
ยี่สิบ
ยี่สิบ
อืม ประมาณนี้
แต่นี่เห็นชัดมาก นี่เรียกว่าเห็นชัดเนี่ยออก
ใช่เนี่ย
ออกเลยเนี่ยเห็นไหม
อืม
ชัดเลย
นี่ขนาดแขนงแต่งไปแล้วนะ นี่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 น่าจะเป็นรุ่นที่สองแล้วเนี่ย
อ่า นี่รุ่นสอง
เนี่ย เนี่ย
เพราะรุ่นแรกใบจะใหญ่กว่านี้
ใช่ ใหญ่แล้วหนาแล้วก็จะแข็งแล้วจะแก่ละ
รุ่นรุ่นแรกจะประมาณนี้รุ่นนี้
ใช่ใช่
รุ่นแรกนี่
ใช่
เนี่ยรุ่นแรก
เนี่ยเนี่ยรุ่นสองแล้วเนี่ย
อืม
เนี่ยมาละ
ไม่ต้องเช็คอินเนาะเพราะมันไม่มี
มันมันแตกต่างเลย มันแตกต่าง เนี่ยใบเริ่มมา มันคลี่แล้วเนี้ย
อืม
เราก็ต้องเอาเพราะว่า
พี่หมูถือยังไงอ่ะมันงอไม่ได้ใช่ปะ
แต่แต่ นี่คุณหมูดูสิเท่าที่
เออ
ได้ได้ได้
ดูเห็นไหม อย่างนี้แมงจะมากินไหมมันเริ่มแข็งนะ มันจะแข็งจากของเดิม ดูใบเนี่ยเห็นไหมโรคอ่ะ
อ่า
หน้าฉันป่วยมากเหมือนคนเพิ่งตื่น
คือโรคต่างกันนะเนี่ยมันสดใส
ตาบวม
ที่พี่บอกใบคลี่ก็คือจากอันนี้ พอมันคลี่ออกมาอย่างนี้เหรอ
ใช่ มันก็จะแบะเป็นใบใหญ่
พอแบบเป็นใบใหญ่
อ่ะ เนี่ยคุณหมูเห็นไหม แมงอย่างเงี้ย เนี่ยนอนจะจ้องละ
อ๋อมันเริ่มมาละ เริ่มจ้องเลย
เห็นไหม ทันทีทันใด
ถ้าแตกใบสองปุ๊บฉันขึ้นเลย
แล้วถ้ามันห่ออย่างเงี้ย
ๆเร็วนะ
คือต้อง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 เริ่มแล้วนะ พอคลี่ปุ๊บเอาเลยนะ
พี่บุ๋มมานี่เร็ว
อ
พี่บุ๋มมาเร็วโลกับืเรา
เนี่ย ใช่ไหม ถ้าไม่ทันมันเนี่ยย่ำแย่นะเห็นไหมเนี่ยเนี่ย
ม โดนไปแล้ว อืม
เนี่ย เนี่ย เนี่ย
ก็เลยต้องใช้ยาฆ่าแมลง
เพราะมันจะห่อตัวอยู่แบบนี้ถูกป่ะ
ฮัลโหลสวัสดี
อืม
ห่ออยู่แบบนี้
ค่ะสวัสดี
ตอนแรกมันจะห่อแบบนี้
ใช่
ค่ะ
แล้วมันจะคลี่ออกมาแล้วก็พวกมันไปเลย
วันนี้นะคะเรามาเข้าสวนทุเรียน
อ่า